ไอ้กระเปยไอ้ เย็นใจหน่อย
ครับเช้านี้ ที่ หมู่บ้านมอญนะครับสะพานมอญอำเภอสังขะ ตอนนี้เราคณะ ทัวร์แล้วก็ทุกท่าน ตักบาตร เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่างก็จะแยกย้ายไปที่พักแล้วก็พระ ก็จะ ไปที่วัดนะครับเพื่อจะไป ฉันนะครับ
มากี่ครั้งก็เจอเขาที่สะพานบัว
เริ่ม
มาดูมาดูเด็กปั้นเลย
ไอ้ในใจในตอน ไอ้แปรน่ะ
ปะคาละบุยนะบุยฮะ หลังตรงตรงคอแข็งแข็งเหมือนครบธงชาติเชิดไปข้างหน้า พอแล้ว ใบยาบุย
แล้วเย็นเถินไม่ได้เหรอ
เทินได้เทินไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เย็นหม้อใหญ่มาก
ไอ
โอ้เย็น very good
ก็อาหารเช้านี้นะครับ อาหารเช้านี้
อีจะก้อยค่ะอีจะก้อย
อีจะโกยนะครับอันไหนอีจะโกย
กำไลทองนะคะนี่อีจะก้อยนะคะ
กำ อันนี้กำไรทองนะครับกำไร
อ่าอันนี้กระทะแตกนะคะขับกับกระมังแตกอะค่ะ
อันนี้ขนมเม็ดงานะครับกระทะแตกนะครับ ขนมหนุ่มนะฮะหนุ่มแข็งเป๊กนะครับ แล้วสาวนะ
อันนี้ข้าวเหนียวห่อใบไผ่นะ
ข้าวเหนียวห่อใบไผ่นะครับ
อันนี้ลูกชิ้นหมูค่ะลูกชิ้นหมู
อันนี้แน่นอนฮะลูกชิ้นหมู
อันนี้น้ำจิ้มมอนค่ะ นี่
น้ำจิ้มนะครับทุกอย่างจะอร่อยอยู่ที่
ค่ะอันนี้สาวมอนค่ะ
น้ำจิ้มครับสาวมอญคนโสดนะครับเพิ่งจะสึกมาใหม่ๆนะยังบริสุทธิ์อยู่
ใช่ค่ะ
นะครับอีจะโกยอีจะโกยนะครับ อาหารมื้อเช้าๆนะครับมันมาจาก เอ่อ ของยาวๆเนี่ย จากยาวๆอย่างนี้นะครับแล้วมาตัดตัดนะครับ อีจะโกย นั่นนะครับซาเทอร์นะครับซาเทอร์นี่เป็นหวีสีนาคนาคสีเขียวนะครับซาเทอร์
ถ่ายรูปสวยใช่ไหมคะ กินก็อร่อย
ครับสะพานไม้ก็อยู่ในตอนแรกต้นๆแล้วนะครับ สะพานไม้ยาวมากนะครับเป็นกิโลยาวเป็นกิโลเมตรนะครับหรือพันเมตร หนึ่งพันเมตรหรือเท่ากับหนึ่งกิโลเมตรนะครับ อ่านี่ก็ขนมถังแตกนะฮะกำลังผลิตเลยนะครับขนมถังแตก อุปกรณ์ก็จะมีมะพร้าวนะครับ มีมะพร้าวมีใบ มีกระทะนะครับ
ขนมกล้วยค่ะสิบบาทจ้ะ
ครับ นี่ครับ เอาขนมเอาแป้งแล้วก็มะพร้าวใส่ไปในกระทะนะครับ
จ้า
พอสุกๆแล้วก็จะมีเครื่องมือแซะนะครับเครื่องมือแซะ ทำไปด้วยต้องยิ้มไปด้วยฮะรอยยิ้มต้องหวานหวานนะลูกค้าจะชอบใจ ทำไปด้วยยิ้มไปด้วยนะครับลูกค้านี่จะเข้ามาทยอยเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ ขนมกระทะแตก
ทั้งแตก
ถังแตกนะครับถังแตกอืม ครับขนมนี้ก็จะมีเฉพาะที่ตลาดมอญนี้เท่านั้นนะครับ นะครับ ขูดมะพร้าวใส่กันสดๆนะครับ มะพร้าวใส่สดๆเลยขนมถังแตก ไอ้กระ ถังแตกนะครับ แล้วก็ขนมกล้วยนะครับขนมกล้วยนะครับ
แบบไหนเดี๋ยวดู ดูก่อนนะขอดูได้ไหม
ขนมกล้วยนะฮะ
อ๋อเป็นแบบนี้
เอากล้วยมาคนๆนะครับปนกันกับข้าวเหนียว
อ๋อเนี่ยเป็นอ๋อ
ปนกับมะพร้าวนะ แล้วก็
เนี่ยแล้วก็
ทำเป็นก้อนๆห่อนะครับห่อด้วยใบตอง
อ๋อแล้วก็ นี่ก็ออกมาเป็นแบบนี้
ครับออกมาโรยมะพร้าวหน่อยนะมะพร้าว
เออ
บอกแล้วนะมือฝีมือขูดมะพร้าวนี่ อ่าวันละร้อยลูกนะมะพร้าว ขูดท่านี้นะ
เอาเอานี่ห่อหนึ่ง เราไปดูก่อน เอา เอาเนี่ย
ร้านนี้จะได้สองอย่างนะครับ
ที่จริงเอาอันนี้ดีกว่า
ได้หม้อแตกนะครับกับกล้วย
เอานี้ก็ได้ เนี่ย
กล้วยหม้อแตกกับกล้วยนะครับ
โอเคนะ
หอมนะหอมเนื่องจากว่าทำจากของบริสุทธิ์นะครับ
ต้องใส่ถุง
ครับลูกค้านี่มาไกลนะมาจากเอ่อภาคต่างๆของประเทศนะครับ แล้วสองคนนี้มาจากสุรินทร์นะจากสุรินทร์มาตั้งแต่ตีสามนะมาตีสาม ครับก็ขอยุติการรายงานขนมหม้อแตกกับขนมกล้วยให้ทุกท่านได้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับติดตามตอนต่อไปแล้วก็คลิกคำว่าติดตามและ Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ